ขอเดชะพระทรงศรีจักรีราช บรมนาถองค์บพิตรอดิศร ปกคุ้มเกล้าปวงประชาสถาพร ทั่วนาครเย็นศิระพระบารมี ยี่สิบแปด กรกฎาคมอุดมสวัสดิ์ ขอไตรรัตน์ประสาทพรบวรศรี อวยพรชัยทรงเกษมเปรมฤดี น้อมชีวีเทิดราชันมิ่งขวัญไทย เชิญเทวาอภิบาลประทานพร สโมสรบันดาลสวัสดิ์นิรัตใส ชนมายุยิ่งยืนนานนิรันดร์ชัย ถวายพระพรภูวนัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิสิทธิ์ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ ลูกจ้าง และพนักงานราชการ กรมส่งเสริมสหกรณ์